ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับ ก็หลังจากที่เราทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ใต้คลิปเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ต้องฟังนิดนึงนะครับ การทำคลิปเนี่ยบางทีเนี่ยมันใช้เวลาในการคลิปเนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็มาย่อมาตัดให้เหลือประมาณ เจ็ด นาที ไม่เกิน สิบ นาทีครับ บางอย่างเนี่ยอาจจะลง detail รายละเอียดไม่ได้นะครับ ไม่เป็นดราม่านะครับ สั่งซื้อสินค้าเนี่ยผมแนะนำทักไปในเพจร้าน คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องท่อ Dash ครับลูกค้าส่งมาให้เราซ่อม request เข้ามาว่าอยากได้เป็นท่อ พี ดี เค ลอดใต้ท้องทำให้ได้นะครับ ท่อแต่ใช้งานจริงไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวรถจะเห็นเลยนะครับ ตัวรถค่อนข้างเตี้ย เตี้ยขนาดไหนเดินไปดูกันครับ อ่ะเราใช้สี่สเปรย์นะครับ เอาวัดเปรียบเทียบให้ดูโอเคไหมครับ ระยะสูงจากพื้นถึงท่อนะครับ ประมาณเนี่ย กระป๋องสีหน่อยๆ ความเตี้ยขนาดนี้ไม่สามารถทำท่อลอดใต้ท้องได้นะครับลูกค้าก็ด้วยความอยากได้นะครับ ลูกค้าเราบอกแนะนำหน่อยครับทำไงเราก็เลยบอกมีวิธีเดียวคือยกโช้คลูกค้าตัดแกนโช้คมาสี่นิ้วนะเราก็เลยแนะนำว่าต่อแกนโช้คเราก็เลยมีแกนโช้คเนี่ย ตัวนี้แต่ลูกค้าบอกว่าไม่เอาครับไหนๆก็ยกแล้ว ขอจัดทรงครับ ลูกค้าบอกขอเป็นสไตล์ motard ครับวัยรุ่นแปดห้าวัยรุ่นเก้าศูนย์จะทราบกันดีครับ เป็นโช้คหน้าประเภทเอ่อ เจ อาร์ โช้คหน้า เอ็น เอส อาร์ นะครับ แล้วก็โช้คหลังยกสูง ยกคู่โช้คแต่วันนี้นะครับ step นี้เราจะมาแนะนำลูกค้าก็คือโช้คหลังแนะนำใส่ของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โช้คหน้าใส่ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โช้คหน้า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบล้อ ดี ไอ ดี ให้ลูกค้าครับ เมื่อได้ล้อได้ยางได้โช้คแล้วเดี๋ยวเราไป ติดตามกันครับการใส่โช้คหน้านะครับ โช้คแผงคอครับแผงคอ ซี บี อาร์ นำไปใส่ Dash ไปดูกันครับครับแกนกลางจะใหญ่มากเห็นไหมครับ ไม่สามารถใส่ได้เลยนะครับ เราต้องทำการดัดแปลงครับ โดยเอาคอนี้ออกครับ แล้วก็ใส่เป็นของ Dash แล้วก็นำแกนของโนวาเนี่ยมาใส่ครับ แผงคอ ซี บี ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยลูกปืนคอลงไปเหมือนเดิมครับ หรือชุดแผงคอ ของเดิมนะครับของ Dash ออก เพื่อใส่แผงคอ ซี บี อาร์ ครับ ครับคราวนี้เราก็จะนำแผงคอ ซี บี อาร์ ไปใส่แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการขึ้นล้อ อ่ะเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็ไปใส่ล้อกันครับ หลังจากที่เราจัดทรงรถตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ โช้คหน้า ซี บี อาร์ ครับ แล้วก็ล้อหน้ากลับโตดีดี ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาถอดท่อ แล้วก็ท่อลอดใต้ท้องที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเนี่ยขาตั้งคูณถอดออกเลยนะครับ ไม่งั้นใส่ไม่ได้ครับ เป็นช่วงกลวยครับ ให้ดูครับช่วงกลวยที่ทำงานยังไง นี่ครับช่วงกลวยก็อย่างนี้เป็นหาง พี ดี เค นะครับ ได้ช่วงกลวยเข้ามาแล้วแล้วครับ มาวัดรอบวงมันมาว่าความโตเท่าไหร่ แล้วก็ไปตัดเหล็กกันครับ รถคันนี้ลูกโตนะครับ แล้วก็จะท้องใหญ่หน่อย ใส่ประกับท่อครับ อันนี้เราก็มายืนที่ตัวรถกันครับ อันนี้เราก็ไปเชื่อมห่างกันครับ คราวนี้ก็ทำหูท่อครับ ท้ายคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงท่อกันนะครับ ฝากนิดนึงครับ ฝากคลิปดีๆของเราด้วย ก็ฝากคลิปดีๆเราด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่ถูกใจก็ปัดผ่านนะครับ ไม่แสดงความคิดเห็นใต้คลิป แบบไม่สุภาพนะครับ แบบคลิปแสดงแบบ ไม่เอาฟันนะครับ ขอบคุณมากครับ